ไม่น่าเธอทำอะไร
ทำฟอง
อู้ทำเองเหรอ
ใช่สลามี่ทำเอง
สลามที่เป็นฟองมันน่าเล่นมากนาลีต้องอยากเล่นแน่เลยนาลีสลามหลานน่าเล่นมากเลยอะสลามอันนี้น่าเล่นมาก
แล้วทำไมถึงทำเป็นว่าเป็นฟอยล์
เข้าไปถามว่าทำไมถึงทำเป็น
ใส่สบู่ น้อยๆ แต่ใส่น้ำเยอะๆ
อ่ะบอกสูตรเพื่อนๆดิเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากทำ
ใส่กาวใสใส่สบู่น้อยๆ ใส่ยีนญี่ปุ่น แล้วก็ใส่กีซาลอน
แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า
กินสลีน
ไม่มี ไม่ม
กินสลอน
ี
แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า
ไม่ใช่ ใส่ไม่ได้ ใส่มันก็จะเสีย
อันนี้ลองผิดลองถูกใช่ไหมมันก็เป็นแบบนี้ โอ้โหน่าโอ้โหเหมือนทำโรตีเลยเว้ย เหมือนทำโรตีเลยเว้ย
อันนี้ฟัง
โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย